สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะในปีพุทธศักราช 2565 ทั้งหมด 12 ลัคนาราศีควรจะมุ่งเน้นไปในเรื่องอะไรนะคะที่เป็นสาระสำคัญสำหรับท่านค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงมากกว่านะคะจุดแรกเลยนะคะที่มีความสำคัญมากๆสำหรับท่านที่จะต้องไปโฟกัสในช่วงระยะเวลานี้ก็คือ ดาวพระราหูดวงนี้ค่ะซึ่งหมายถึงตัวตนของท่านในวันที่ 30 มีนาคมปี 65 นี้นะคะเข้าโคจรนะคะย้ายเข้ามาอยู่ในภพสหัชชะของท่านและก็อยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่ 17 ตุลาคมปี 66 ค่ะตลอดระยะเวลาประมาณนะคะ1ปีครึ่งท่านมักจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับภพสหัชชะนี้นั่นเอง ภพสหัชชะนี้นะคะก็จะมีความหมายสังคมคนรอบข้างสังคมคนหมู่มากการเดินทางการติดต่อสื่อสารบางท่านนะคะก็อาจจะมีการงานที่เกี่ยวกับ คนจำนวนเยอะๆนะคะอาจจะ ซื้อมาขายไปบางท่านก็อาจจะทำเกี่ยวกับออนไลน์ก็เป็นไปได้บางท่านก็อาจจะทำเกี่ยวกับนะคะการขนส่งการเดินทางระยะสั้นๆก็อาทิเช่นนะคะอาจจะเป็นการท่องเที่ยว ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือบางท่านอาจจะเป็นนักประชาสัมพันธ์นักสื่อข่าวบางท่านก็อาจจะเป็นตัวแทนนายหน้าต่างๆนะคะบางท่านก็อาจจะเป็น คนซื้อมาขายไปอะไรอย่างนี้นะคะก็จะส่งผลดีให้ท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นอย่างมากและก็จะเห็นได้ว่านะคะในเมื่อตัวตนของท่านเข้าไปอยู่ในตรงจุดนี้ท่านมักจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยๆหรืออะไรที่เกี่ยวกับที่จิราพยากรณ์ไปนั้นก็เป็นไปได้นะคะ เมื่อดาวพระราหูนะคะอยู่ในตรงจุดนี้และก็ได้ตำแหน่งเทวีโชค เรื่องต่างๆเหล่านี้ที่จิรากล่าวมานะคะจะเป็นไปในทางที่ดีมากๆสำหรับท่านนะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรท่านจะจับอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่จิราบอกท่านไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็จะเป็นไปในทางที่ดีบางท่านนะคะอาจจะเป็นดาราบางท่านอาจจะเป็นนักการเมืองช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีคนนะคะคอยให้การสนับสนุนแก่ท่านคือคนจำนวนมากๆนั่นเองบางท่านก็อาจจะทำเกี่ยวกับนายหน้าตัวแทนต่างๆในช่วงระยะเวลานี้คนรอบข้างสังคมก็ให้การสนับสนุนท่านเช่นเดียวกันนะคะเราก็มาดูดาวอีกดวงหนึ่งเลยนะคะก็คือตรงจุดนี้ค่ะดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะหมายถึงการเงินของท่านในวันที่ 8 เมษายนปี 65 นี้นะคะเขาก็จะโคจร ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและอยู่ตรงจุดนี้ไปจนถึงวันที่19เมษายนปี66ค่ะตลอดระยะเวลาประมาณ1ปีนะคะการเงินของท่านจะเนืองนองเข้ามาท่านจะทำอะไรท่านจะจับอะไรเป็นเงินเป็นทองให้ท่านทั้งนั้นเลยนะคะและดาวพระพฤหัสดวงนี้ไม่ได้หมายถึงการเงินอย่างเดียวเขามีความหมายก็คือโชคลาภของท่านด้วยดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลาประมาณ1ปีนี้นะคะท่านจะทำอะไรท่านจะลงทุนอะไรนะคะท่านก็จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนั่นเองหรือบางท่านอาจจะได้โชคแบบฟลุกๆเข้ามาก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะว่าท่านผู้ชมแต่ละท่านไม่เหมือนกันจีราพยากรณ์ในลักษณะของกว้างๆค่ะว่าท่านมีเกณฑ์จะได้อย่างนี้อย่างแน่นอนเลยนะคะ จาก การงานของท่านจากการเงินของท่านนะคะส่งผลดีให้ท่าน มากๆนะคะในปี65นี้ค่ะ ในเมื่อดาวพระพฤหัสนะคะหมายถึงการเงินและโชคลาภของท่านนะคะเข้ามาอยู่ในภพการเงินและส่งผลดีในเรื่องการเงินของท่านท่านผู้ชมลองเอาไปปรับกับดวงของท่านนะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้อาจจะหมายถึงอาหารเสริมอาจจะหมายถึงเรื่องยาการรักษาพยาบาลก็เป็นไปได้นะคะหรืออาจจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์หรืออาจจะหมายถึงวัตถุโบราณวัตถุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นไปได้นะคะอาจบางท่านอาจจะมีพระนะคะที่อยู่ในอาณัติครอบครองของท่านตรงจุดนั้นก็นำมาซึ่งผลประโยชน์และโชคลาภให้ท่านก็เป็นไปได้บางท่านนะคะอาจจะให้เช่าพระออกไปนะคะก็ได้เงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเช่นเดียวกันนะคะ จิราจะพยากรณ์และชี้ให้ท่านเห็นด้วยนะคะว่าการที่ดาวพระพฤหัสดวงนี้ในปี 65 นี้นะคะเขาโคจรมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีส่งผลดีในเรื่องการเงินและโชคลาภให้ท่านใช่ไหมคะ และหลังจากที่ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ วันที่ 19 เมษายนปี 66 นั้นเขาโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะของท่านตรงจุดนี้และได้ตำแหน่งราชาโชคณเวลานี้นะคะปี 65 นี้ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังท้อแท้และก็หมดกำลังใจนะคะให้ลุกขึ้นมาค่ะ หางานที่ใช่หางานที่ถูกจริตกับท่านหรือหางานที่ถูกตามพื้นดวงชะตาของท่านนะคะแล้วชีวิตการงานของท่านจะรุ่งโรจน์เลยทีเดียวนะท่านเชื่อไหมคะในปี 65 นี้นะคะตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนปี 65 ส่งผลยาวไปถึง 19 เมษายนปี 66 และดาวดวงนี้ยังอยู่ไปอีกประมาณ 1 ปีดังนั้นค่ะปี 66 ไปจนถึงต้นปี 77 เลยนะคะการเงินของท่านจะโดดเด่นไปอีก 2 ปีเลยนะคะดังนั้นลุกขึ้นมานะคะถ้าท่านใดที่ยังท้อแท้สิ้นหวังไม่สิ้นหวังนะคะลุกขึ้นมาแล้วก็ลงมือกระทำนะคะแต่การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกุมค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดเลยนะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับดวงของท่านไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะจากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีกุมในปีพุทธศักราช 2565 ควรจะโฟกัสไปที่เรื่องการงานที่เกี่ยวกับคนหมู่มาก การงานที่มีเกณฑ์การเดินทางระยะสั้นๆ หรือบางท่านก็อาจจะเกี่ยวกับนักประชาสัมพันธ์โอเปอเรเตอร์พนักงานขาย หรืออาจจะเป็นตัวแทนนายหน้าต่างๆนะคะ รวมไปถึงการเงินและโชคลาภของท่านไหลเข้ามาอย่างเนืองนองมากๆเลยนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆในชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ